มื้อเย็นมีอิทธิพลมากกว่าที่คิด อาจารย์แพทย์เผยสามพฤติกรรมการกินมื้อเย็นที่อาจย่อยอายุ หลายคนก็คงทำแบบนี้ทุกวัน มื้อเย็นเป็นปัจจัยสำคัญที่สามารถกำหนดอายุขัยของคุณได้ มีสามพฤติกรรมการกินมื้อเย็นที่อาจทำให้อายุขัยย่อยลงและหลายคนยังคงทำแบบนี้ทุกวันอาจารย์แพทย์จึงออกมาเตือนความร้ายแรง หลายคนคงเคยได้ยินว่า มื้อเช้าเป็นสิ่งสำคัญต่อพลังงานตลอดวัน แต่มื้อเย็นก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน มันสามารถกำหนดอายุขัยของคุณได้ ถ้าคุณกินมื้อเย็นอย่างสมดุลในเรื่องเวลาและคุณภาพอาหารคุณจะช่วยระบบต่างๆในร่างกายให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งรวมถึงการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดและควบคุมน้ำหนักได้ แต่ถ้าคุณกินมื้อเย็นโดยไม่สนใจเวลาข้ามมื้อหรือกินเร็วเกินไปก็อาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคเรื้อรังต่างๆที่อาจเกิดขึ้นอาทิการกินมื้อเย็นไม่เป็นเวลามักเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมอง การศึกษาหนึ่งพบว่าผู้ที่กินมื้อเย็นไม่เป็นเวลามีอัตราการเสียชีวิตจากเหตุหลอดเลือดสมองสูงกว่าผู้ที่กินก่อน ยี่สิบนาฬิกาถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้การกินมื้อเย็นไม่เป็นเวลายังส่งผลต่อกระบวนการเผาผลาญและอาจทำให้การสลายไขมันช้าลงและสะสมไขมันซึ่งสามารถนำไปสู่อาการความอ้วน แม้ว่าหลายคนจะเลือกกินมื้อกลางวันที่มีคาร์โบไฮเดรตต่ำแต่การกินมื้อเย็นโปรตีนผักเพียงอย่างเดียวก็อาจไม่เพียงพอสมองอาจขาดพลังงานร่างกายขาดเส้นใยซึ่งสามารถส่งผลต่อคุณภาพการนอนหลับ บางคนอาจคิดว่าการข้ามมื้อเย็นจะช่วยลดน้ำหนัก แต่จริงๆแล้วมันอาจกระตุ้นให้ร่างกายหิวมากขึ้นในวันถัดไปทำให้กินมากขึ้นดื้ออินซูลินและเสี่ยงต่อโรคเบาหวาน ดังนั้นหากคุณต้องการสุขภาพที่ดีและยืนยาวควรเริ่มจากการปรับปรุงพฤติกรรมการกินมื้อเย็นโดยกินในเวลาที่เหมาะสมและอย่างชาญฉลาด